เที่ยวไหมไปเที่ยว อ๋อ ไปไหนดีไปไหนดี ไปไหน อ๋อไปไปไป ไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยมะไปเลยป่ะเปียโนไปเลยไหม ไปเลยโอ้ไปเลยเปียโนรีบเหรอเปียโนอยากไปเลยเหรอ เปียโนรีบ
อืดอืดอืด
โอ้ไปเปียโนไปเตรียมตัวเปียโนไปฉี่ก่อนเปียโนไปฉี่ก่อนไปกินน้ำเตรียมตัวก่อนไปไปไปเตรียมตัวก่อนไปไป แล้วเดี๋ยวให้พาเดี๋ยวไปเที่ยวไปฉี่ก่อนไปเปียโนไป เปียโนไปฉี่ไม่อยากฉี่ไม่ปวดเหรอเปียโนไม่ปวดฉี่
ร้อน แดดร้อน
แดดร้อนแดดร้อนโนไม่ไปแต่โนจะไปเที่ยวเนาะ อ๋อโนไปเที่ยวอ่ะไปไปไปเราไปเที่ยวไป ไปเปียโนไปเที่ยว ไปเอาเลยเหรอ ไปเลยไหม ไปเลยโอ้ไปเอาไปเลยนะ
เอียงคอ
เอียงคอเอียงคอด้วย ไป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 เที่ยวอ่ะไปเที่ยวเลย โอ้
หน้าเลย
นั่งหน้าเลยเหรอไม่ได
จะขับเหรอ้
เปียโน
เราอยากขับ